อึ่งค่ะ กบนะคะ ไม่ใช่อึ่ง กบค่ะ นึ่งสมุนไพรนะคะ ฉ่ำๆ โอ้ ไข่นะคะ จุกๆ มาเลยค่ะพี่น้อง ผู้ใดดราม่าแบบสงสารก็กดผ่านเด้อจ้า อันนี้วิถีชีวิตคนบ้านนอกบ้านนอกนะคะ เขากินกันแบบนี้นะคะ ฉ่ำๆเลยค่ะ ยั่วๆเนาะ กบนะคะ นี่ค่ะ กบจริงๆนะคะ อบสมุนไพร นึ่งสมุนไพรแล้วแต่ใครนะคะ นี่ค่ะ ไข่ค่ะ เป๊ะๆเลยจ้า ฉ่ำๆเนาะ มาเลยค่ะพี่น้องมากินนะคะ กับมิสซี่ชาแนลนะคะ ฝากกดตามกดไลค์นะคะ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะคะ ในช่อง YouTube มิสซี่ชาแนลนะคะ ขอบคุณค่ะ